สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนฝึกทักษะการอ่านนะคะ โดยวันนี้เราจะมาอ่านใน วิชาภาษาไทยการอ่านสระอะและสระอานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันคำแรกเลยนะคะ สระอะค่ะ อ่านว่า อะ มาเริ่มกันคำที่หนึ่งเลยนะคะ คำว่า มะระ สะกดพร้อมกันค่ะ มออะมะ รออะระ อ่านว่า มะระ คำที่สองพร้อมกันเลยนะคะ คำที่สองคำว่า ปะทะ สะกดพร้อมกันค่ะ ปออะปะ ทออะทะ อ่านว่า ปะทะ ต่อไปนะคะ คำว่า ระยะ สะกดพร้อมกันค่ะ รออะระ ยออะยะ อ่านว่า ระยะ ต่อไปค่ะ คำว่า กะลา สะกดพร้อมกันนะคะ กออะกะ ลออาลา อ่านว่า กะลา ต่อไปสระอานะคะ อ่านพร้อมกันเลยค่ะ สระอา อ่านว่า อา คำที่หนึ่งนะคะ คำว่า มาหา สะกดพร้อมกันค่ะ มอ อา มา หอ อา หา อ่านว่า มาหา ต่อไปนะคะ คำว่า ราคา สะกดพร้อมกันค่ะ รอ อา รา คอ อา คา อ่านว่า ราคา ต่อไปนะคะ คำว่า ราชา สะกดพร้อมกันค่ะ รอ อา รา ชอ อา ชา อ่านว่า ราชา คำต่อไปค่ะ อ่านว่า สาลา สะกดพร้อมกันค่ะ สอ อา สา ลอ อา ลา อ่านว่า สาลา อ่านะคะนักเรียนหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอการอ่านสระอะและสระอาเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนถ่ายวิดีโอคลิปของตัวเองนะคะ มาอวดคุณครูว่านักเรียนสามารถอ่านสระอะและสระอาได้เก่งขนาดไหนแล้ว แต่ก่อนที่นักเรียนจะถ่ายวิดีโอคลิปนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเริ่มที่การแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การแนะนำตัวให้นักเรียนเริ่มที่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคนิตาบุตรดาสิม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ และจากนั้นให้นักเรียนเริ่มอ่านที่สระอะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาอ่านที่สระอาได้เลยค่ะ อย่าลืมถ่ายกันมาเยอะๆนะคะ คุณครูรอดูอยู่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สระหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย